โอเค สวัสดีนี่พี่ก้องนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการปรับ controller อัปเดตนะครับของซีซั่น สองจุดห้า ในเกม Marvel Rivals กันนะครับ ก็คือพอเริ่มซีซั่น สองจุดห้า มาใหม่ จะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมบังคับ controller อันนี้พี่ก้อนเล่นใน PlayStation ห้า Pro เนาะ มันแปลกๆไปนะครับ พอเราเข้ามาดูที่ Setting นะครับ เราก็ต้องพบกับความแปลกใจ เดี๋ยว อันนี้เป็นฮีโร่ทั้งหมดก่อนนะ ว่าไอตัวประเภทของความไวในการเล็ง มันเพิ่มขึ้นมา สี่ อันเนาะ ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่ สาม อย่างเนาะ จะมีแค่อะไรกราฟ S Duo กราฟ ทู วี Cool แล้วก็กราฟเชิงเส้นนะครับ ที่โผล่มาใหม่นั่นก็คือโค้งคลาสสิกนะครับ ซึ่งเขาจะปรับมาให้เราใช้โค้งคลาสสิกตั้งแต่แรกเลยนะครับ ซึ่งพี่ก็ลองแล้ว มันก็มีความไม่เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูการตั้งค่า เพื่อให้แบบมันกลับไปมันเหมือนเก่าอ่ะ เพราะว่าลองใช้ที่เขาให้มาแล้วมันมันไม่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาดูกันนะครับว่าทั้งหมดเป็นยังไงนะครับ ความไวแนวนอน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ความไวแนวตั้ง เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็อันนี้การเล็งด้วยสายตาเป็น ห้า นะครับ dead zone สูงสุดเป็น dead zone สูงสุดของการเล็งด้วยสายตา ศูนย์ ความไวของ dead zone แนวนอน ยี่สิบ นะครับ อันนี้ปรับลดน้อยลงกว่าแต่ก่อนเนาะ อันนี้ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ สามสิบ นะครับ ก็ยังเหมือนเดิม ส่วนหน้าต่างนะครับ หน้าต่างขนาดหน้าต่างในการช่วยเล็งของพี่ก็จะเป็นอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ พลังก็ หนึ่งร้อย นะครับ ฮีโร่ตีไกลนะครับ พวกพวกตีแบบ projectile เนาะ ก็จะเอาแบบเต็มร้อยเลยนะครับ hitscan จะลดลงมาเหลือแค่ ห้าสิบห้า นะครับ ฮีโร่ประชิดก็คือ ศูนย์ นะครับ แล้วทีนี้ไอ้พวกการ dead zone การเคลื่อนไหวตัวละครนะครับ ก็จะปรับสุดในแต่ละด้านเนาะ dead zone การเคลื่อนไหวขั้นต่ำก็เป็น ห้า นะครับ การเคลื่อนไหวสูงสุดก็เป็น เก้าสิบ นั่นเองนะครับ ก็สำหรับตัวตีไกลเนี่ย ก็จะมีความที่ว่ามันแม่นขึ้นกว่าแต่ก่อนนะ มีความที่แบบ track ง่ายขึ้นนะครับ track ง่ายขึ้นนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับ controller อัปเดตนะครับ แล้วก็มีแถมนิดนึงเกี่ยวกับฮีโร่ที่เป็นตัวตีใกล้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปอย่างเช่นซอนะครับซอก็จะใช้ความเร็วเป็น สองร้อย กับ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เพิ่มความไวในแนวนอนเป็น สี่สิบ นะครับ พอเวลาตีใกล้เราจะได้หันไวๆเนาะ แล้วก็สำหรับทอมันตีไกลมากขึ้นนะครับ พี่ก็จะเอาการจับตัวช่วยเล็งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จาก ศูนย์ เป็น แปดสิบห้า นะครับ นอกนั้นก็คล้ายๆกันหมดนะ ก็ถ้าเป็นตีใกล้ก็จะไวขึ้นนะครับ ไอตัวเดซโซนสูงสุดในแนวนอนเนี่ยก็จะประมาณ สี่สิบ นะครับ ที่แตกต่างกันไปเนาะ โอเค ก็หวังเพื่อนๆจะยิงแม่นขึ้นนะครับในซีซั่น สองจุดห้า นี้นะครับ ถ้าลองเอาไปใช้ดูแล้ว มีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ